ไปดีกว่า
ไปดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเปิดอาหารตอนกลางวันก็ได้เกิดขึ้นรถมา ดูก่อนว่ามีอยู่ป่ะมีเยอะอ่ะ ลูกค้ามาละเปิดเลย มาสองคนละ
ไม่เป็นรอบที่แล้วเราก็ไม่ ที่อยู่ มีส่ง
กางเกงยีนทรงบอย เอวสูง งานเกาหลีนะคะรุ่นนี้เป็นงานเกรดเอ อุ้ยรีวายเลยเธอตัวแรกอะ
รีวายเออ
พี่ตัวแรกก็แบบรีวายอุ้ย501
ใหม่กริบ ใช่ใหม่กริบเลยอะใส่เธอเปล่า
เดี๋ยวแอบเก็บไว้ก่อน
เธอต้องมาเทียบทรง
ไม่ใช่เธอ ฉันก็เอามาใส่เองไงสองตัวฉันเอามาสลับได้ปะวะ ลูกค้ากูได้ยินนะ อุ้ยลูกค้า
สีนี้สวย อ่ะเธอแพนกล้องให้ลูกค้าดูดิ
อุ้ยลูกค้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเอวสูงทรงบอยอย่างเงี้ยคุณพี่
ดูสูงทรงบอย ทรงเดิมใช่ปะ
ใช่ทรงเดิม งานเกาหลีทรงเดิมนะคะคุณพี่อย่าเพิ่งวางนะเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ
อันนี้ก็สวย
มันจะเป็นประมาณนี้เลย
อุ้ยเกาหลีเกาใจ เดี๋ยวดูของแพทเนี่ยดูดิทรงน่ารักมากเลยอ่ะ
ถูกมากเลย
80 บาทนะคะพี่80 บาทนะ รีดแล้วยิงป้ายแล้วคือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะ
งานดีอ่ะ เอาไปขายแบบ
โอ้ยดูดิเธอ
150 ใช่ปะ150 150 ก็ได้พี่เอวสูง
เร็ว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 เฮ้ยอันนี้ไซส์แบบไอ้นี่เลยอะ
เฮ้ยรีวายเธอ501
รีวาย501นะลูกค้าใครเอาแพ็คนี้
พิมพ์ได้เลย80
เอาเลย
บาท ตัวละนะพี่
ตัวละ ลูกค้ายก เราจะขายยก
เฮ้ยดูดิทรงบอยตัวนี้เขาเรียกขาแบบลิซ่า
สวย
เราจะขายยก50ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มีแต่งขาดด้วยนะลูกค้า
ยิงป้ายเรียบร้อยผ้าหนาผ้าดี
โอ้รีดแล้วด้วยอ่ะ
พี่แค่ดูแล้วเกรดบีอะราคาถูกกว่านี้ก็จริงนะแต่พี่ถ้าไปขายยากแน่นอนเลย
โอ้เอวสูงนะพี่
คือผ้ามันไม่ค่อยสวยเนี่ยเอวสูงแบบเนี่ยสูงเหมือนต้นมะพร้าวเลยอะ
ลิซ่าลิซ่า
ลิซ่าเนี่ยสูงมากเลยอุ้ยตัวนี้น่ารัก
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
สูงแบบปีนต้นมะพร้าวไปแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยอะเธอ
อุ้ย เนี่ย
ไหน
ก็เหมือนที่ฉันซื้อไงเธอที่ฉันซื้อมาใส่จำได้ไหม
โชว์ลูกค้าหน่อย โอ้ ดูดิเอวสูงแบบพี่สูงมากสูงแบบไปยันราวนมเลย ล่าสุด ไหนแพทดูเนี่ยพี่ดูดิ ขาก็บอกทรงบอยขาใหญ่โอ้ยน่ารัก คัดเกรดแล้วเป็นงานเกาหลีเดิมๆเลยนะคุณพี่ คุ้มมากแม่ โอ้โหดูดิเห็นนะ80 บาทค่ะ150สบายเลยนะรีดแล้วยิงไปแล้วไม่ต้องเหนื่อยอ่ะใครแบบ
เนี่ย
รุ่นนี้คือใครขี้เกียจ โอ้โหดูดิอ่ะ
สวยทุกตัวเลยนะ
อันนี้เหมือนทรงลิซ่าเนี่ยเห็นป่ะพี่แต่ของเราอ่ะเป็นงานเกรด A นะคะรีดแล้วยิงป้ายแล้วคุณพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นรุ่นนี้เป็นงานคัดเกรด A ค่ะคุณพี่ราคาจะอยู่ที่ตัวละ80 บาทนะคะ50 ตัว 85 44,000 บาทใครจะเอาแพ็ครีวิวคือได้ทุกตัวมัน
ทรงสวยวินเทจอะเนาะ
คือพอเห็นแล้วแบบถูกใจอ่ะถูกใจมากอ่ะดูดิ
ว้าวเลยอ่ะ
ลลี่แบบกดตรงกลางลงหน่อยมันป่องอ่ะ
แล้วไซส์แบบ
ไซส์ดีนะไซส์ไม่ใหญ่นะ
ไซส์ปกติเออไม่ใช่ไซส์
งานเดิมทรงเดิมพี่ไม่ต้องไปเปิดไปลุ้นตัวเสียตัวขาด
โอ้ ทรงบอยอะ
ใช่ทรงบอย
ทรงบอยทรงลิซ่าเนาะ
อันเนี้ยให้ดูอันเนี้ยทรงบอยเห็นปะเอวสูงเห็นปะพี่เป็นงานที่แบบคัดเอวสูงนะคะสูงมากสูงน้อยก็แล้วแต่ตัวนะคุณพี่
ทรงบอยแบบ
โอ้ดูดิ เห็นไหมไซส์น่าจะอยู่ประมาณ26ถึงประมาณ30หรอ
32
30 32ได้เลยมันเป็นเอวสูงไงพี่ ตัวละ80 บาทเป็นงานคัดเกาหลีนะคะพี่ เกรด A รุ่นนี้เกรด A อุ้ยเธอตัวนี้น่ารักมากแพทเท่าไหร่ เนี่ยบางตัวก็มีแต่งขาด50 ตัว 4,000 บาทนะคะตกตัวละ80 บาทรีดแล้วยิงป้ายแล้ว
โอ้ยพี่เอาไปขายสบายเลย
รีดแล้วยิงป้ายแล้วขายสบายลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อุ้ยสวยว่ะ
โอ้โหเป็นไงล่ะเธอฉันบอกแล้วว่ามันเด็ด
ดูดิ
อุ้ยชุดนี้แบบเข้มปืดเลยอะ ขาย150ใครขายเก่งๆนะใครมีวาทศิลป์ในการพูดพี่เอาไปขาย190ได้เลย
อืม
190ทั้งไลฟ์
ใหม่มากเลยอ่ะ
จริงๆพี่190ทั้งไลฟ์ได้เลย สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นงานเกาหลีนะคะพี่ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะเป็นงานเอวสูงบางตัวสูงมากบางตัวสูงน้อยแล้วแต่ตัวนะคะแต่เป็นงานเกาหลีทรงเดิมไม่แก้ทรงใดๆเลยพี่รีดและอุ้ยเนี่ยตัวนี้น่ารักจังเลยแพท บางตัวมีแต่งขาดนะพี่
เอวสูง
มุกเอาไปขายปะล่ะ
ฉันน่ะอยากขายมากเลยนะเธอ ฉันน่ะอยากจะขายมากเลยฉันจะทำยังไง
ก็เอาไปถ่ายรูปไง
เธอก็ให้ลูกไลฟ์สด
โอ้เนี่ยดูดิ
นี่ขาบาน
ขาบาน อุ้ยดูดิลูกค้าเนี่ยเธอก็จะได้ลูกค้าแล้วคือแพทหนึ่ง
แพทบอกมีไซส์กูไหม หรือว่าอะไร
สีดีคุณพี่สีดี ราคาเท่าไหร่50ตัว 4,000 บาทตกตัวละ80 บาทค่ะคุณพี่เป็นงานคัดแล้วเกรด A นะคะ เกรด A รีดแล้วยิงป้ายแล้วแค่ไม่เอาเกรดถูกที่แบบมาขายอะพี่แบบ ถ้าแบบตัวละ60 บาทก็มีนะแต่คือมันไปไม่ได้อะดูแล้วลูกค้าไปยากนะคะ เอาเกรด A ดีกว่าเพิ่มอีก20 บาท แล้วขายได้ดีกว่าขายได้ขายหมด ดูสิจ้าเนี่ยลูกค้าเอวสูงเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมใส่กับเสื้อสีดำสวยจังเลย
วินเทจ เด็กวินเทจ
ใครชอบแพ็คนี้อยากได้แพ็คนี้นะคะพี่ 4,000 บาททักแอดมินมาได้ทุกตัวในรีวิวเลยนะคะ แคปหน้าจอมาเลยจ้าสวัสดีนะคะเจอกันพรุ่งนี้รีวิวจุกๆอีกแล้วโกดังผ้าสาย2มีที่เดียวสาขาเดียวนะคะ โอ้ยลูกค้าเพิ่งเข้ามาเจอกันพรุ่งนี้นะคุณพี่จ๋า สวัสดีค่ะ